<coughs> ว่าถึงลูกหลานทุกๆคนญาติพี่น้อง ป้าปาในลุงเปี๊ยกนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะนี่คือห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่โรงพยาบาลบ้านแพง มันเป็นความหามยำซวย ไม่ช้านี้ตอนเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นะ ก็ใส่ถุงมือที่จะไป ทำสวน ปรากฏว่า ไอ้ถุงมือนะเราใส่ทุกวันนะ วางบนโต๊ะ ปรากฏว่าอะไรไหมครับ ไอ้ตะขาบตัวขนาดนิ้วก้อยเนี่ยเนี่ย นิ้วก้อยเนี่ย เล็กมันเนี่ยประมาณสัก สันหลังมันประมาณสักเซนกว่า ยาวสักเกือบเกือบคืบนะ มันอยู่มันเข้าไปอยู่ในถุงมือ ด้านซ้าย แล้วเข้าไปในรูนิ้วก้อยด้วยในในนิ้วก้อยด้วยถุงมือนะ เรามือแหย่เข้าไปเพื่อจะใส่ถุงไปทำงาน แหมมันกัดโหกัดจมเขี้ยวเนี่ยมองเห็นแบบนี้เนี่ย เขียวปื้อตั้งแต่เช้านะนี่ก็ยังชั่วกันหน่อยแล้ว อดทนไม่ไหวพิษมันแรงมาก ไม่ต้องมาโรงพยาบาลเนี่ย ฉีดยาชา กินยาแก้ปวดยังค่อนข้างจะ กลางๆมันยังไม่ทุเลาเลย เลยรู้สึกต้องบอกหมอเขา แอดมิทสักคืนนะ หมอก็โอเค มานึกถึงว่า เออเราเคยดูในพวก ยูทูบยูทูบ ตะขาบสู้กับงูเห่า สู้กับ จงอาง ตะขาบกัดตายเรียบหมด เออจริงเว้ย พิษมันแรงงูมัน โดนพิษตะขาบตายหาหมดหมูเหมือนนั่นนะหมูโดนตะขาบกัดตาย แล้วก็เลยเราประมาทไปหน่อย เรายอมรับเพราะว่าปกติมันต้องฟาดถุง อืม ฟาดก็จะออกมามันอยู่ในรูนิ้วก้อยอ่ะ <laughs> เอาละคิดเป็นข้าวสวยแล้วกัน ก็เตือนมายังลูกหลานญาติพี่น้องว่า ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลนี่ หมอให้น้ำเกลือ คิดว่าพรุ่งนี้คงจะ อาการดีขึ้นเราจะกลับไปเลยกลับบ้านได้ โอเคนะให้สติเตือนความประมาท ทำให้เกิดการบาดเจ็บ อ่ะโอเค สุขภาพแข็งแรงนะลูกหลานทุกคนเด้อ